เรื่องของคนไม่ดีเนี่ยท่านผู้ฟัง นางวันนี ผู้หญิงคนนี้อยู่ในวัยสาวใหญ่ รูปร่างหน้าตาดีผิวขาว แล้วก็ฐานะของหล่อนก็ร่ำรวยจนคนเขาเรียกกันว่าเป็นเศรษฐีนี ในช่วงหลังๆเจ้าหล่อนไม่ได้มีสามีเป็นตัวเป็นตน แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีสามีเคยมี ชื่อนายเชิดแต่อยู่มาวันหนึ่งนายเชิดก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับ เป็นการตายที่ออกจะแปลกๆอยู่ด้วยอยู่บ้านเฉยๆก็ตายได้ เขาตายในขณะที่ภรรยาไม่อยู่บ้านเขาอยู่ตามลำพังกับคนใช้เท่านั้น แล้วก็เป็นคนใช้ผู้ชายซะอีกด้วย คนใช้นั้นบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แต่พอเปิดประตูเข้าไปก็เห็นว่าเจ้านายของเขานอนไม่หายใจกองอยู่กับพื้นข้างๆเก้าอี้นวมตัวใหญ่ เจ้าหน้าที่ชันสูตรแล้วก็ตำรวจตรวจดู ก็ไม่ได้พบร่องรอยอะไรที่น่าสงสัย ดูว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ปกติดี คนรับใช้ก็ไม่มีพิรุธอะไรแม้แต่นางวันนีภรรยาของคนตาย ก็ไม่บ่งบอกว่าจะมีสิ่งบอกเหตุไปในทางไม่ดีไม่งาม นางวันนีก็เลยกลายเป็นแม่ไม้เนื้อหอมทันที มีหนุ่มๆแก่ๆพ่อไม้ต่างๆต่างก็มารุมชอบ แต่เอาเข้าจริงๆก็ไม่มีใครเห็นว่าหล่อนคบหากับใครจริงจังสักคนเดียว การคบหานั้นก็เพียงแค่ผ่านๆไปเท่านั้น หล่อนเป็นแม่ไม้ที่ไม่มีเรือพ่วงเสียด้วย และทรัพย์สมบัติต่างๆของสามีก็ตกทอดไปอยู่ในการครอบครองของหล่อน คนใช้ผู้ชายคนนั้นก็ยังคงทำงานอยู่ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่รู้อะไรอะไรดีภายในบ้านแต่เขาก็ไม่ได้พูดออกมาเลย ท่าทางต่างๆต่อนายสาวของเขาก็ไม่ได้บ่งบอกให้เห็นว่าเขาอยู่ในฐานะอื่นที่ไม่ใช่คนรับใช้ อยู่ต่อมาอีกหลายปีสาวใหญ่ก็คบหากับเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งยศสิบตำรวจโท นายสิบโทคนนี้หาลำไพ่พิเศษเขาเฝ้าร้านอาหาร แล้วก็ตัวเขาเองก็เป็นนายหน้าค้าที่ดินอีกด้วยอ่า งาน เหล่านี้ถือว่าเป็นงานอดิเรกนอกเหนือจากรับราชการ การเป็นนายหน้าค้าที่ดินของเขานั้นเขามีเพื่อนร่วมงานด้วยก็คือตัวของสาวใหญ่นี่แหละ แล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งชื่อนายดำรงแล้วต่อมาก็มีอีกคนชื่อนายบรรจง แล้วงานนี้แหละทำให้ตำรวจนายนี้ก็เกิดมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับนางวันนีอย่างลึกซึ้ง แต่ว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปก็ปรากฏว่านายตำรวจคนนี้ถูกเมียจับได้ และขอร้องให้เลิกเพื่อเห็นแก่ลูกๆที่มีกันอยู่สองคนแค่ชายหญิง เขาก็เห็นแก่ครอบครัวเห็นแก่ลูกๆเพราะจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนรักลูกรักเมียรักครอบครัวอยู่แล้ว แต่มันเป็นเพราะว่าความใกล้ชิดกับสาวใหญ่และตัวของสาวใหญ่เองก็เป็นคนไม่ถือเนื้อถือตัวกับเขา แล้วก็ทอดสะพานให้อย่างชัดเจน เจ้าหล่อนเป็นคนเสนอมาก่อนเขาเป็นผู้ชายก็อดไม่ได้ แต่ทีนี้พอภรรยาจับได้เขาก็รับปากกับภรรยาว่าเขาจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับสาวใหญ่แม่ม่ายคนนี้อย่างจริงจัง แต่เอาเข้าจริงๆตัวเขาเองก็เกิดใจอ่อนเพราะว่าสาวใหญ่ก็ใกล้ชิดกันอยู่ มันเป็นสายงานที่เขาจะต้องติดต่อ เอ่อเพื่อการค้าขายที่ดินด้วยกัน ข้างฝ่ายเมียถึงกับต้องแจ้งความแล้วต่อมาก็ไกล่เกลี่ยกันได้ เขาก็จำเป็นต้องตัดขาดจากสาวใหญ่ แม้แต่งานการก็ต้องเลิก ไม่ยุ่งกันแล้วอย่างเด็ดขาด แต่ตัวของสาวใหญ่เองเมื่อถูกทอดทิ้งก็โมโหมาก ทั้งที่ตัวของฝ่ายชายก็ไม่ใช่ว่าอยากจะห่างเหินแต่ว่าต้องเลิกด้วยความจำเป็น สาวใหญ่วันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เข้าอกเข้าใจอะไรเลยเอาแต่ใจของตัวเอง หล่อนประกาศว่าจะต้องจัดการแล้วก็ขู่จะเอาชีวิตของตำรวจนายนี้ให้ได้ หล่อนกล้ามากขู่แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในเวลาต่อมาอีกไม่นานนัก ตำรวจนายนั้นก็กลายเป็นศพ เขาถูกกระหน่ำแทงสี่สิบเจ็ดแผล เขาตายอย่างน่าสยดสยองมาก ไม่ว่าใครเห็นศพเขาก็ต้องเบือนหน้าหนีไม่อยากมองคนทำมันโหดร้ายมากเกินไป เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตามจับตัวสาวใหญ่ไปถึงที่หน้าบ้านของหล่อน พอหล่อนเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รีบหลบเข้าไปในบ้านเดินหนีเข้าบ้านไปเสร็จแล้วไปผูกคอตาย แขวนคอตัวเองกับบันไดบ้าน ร่างนี้ห้อยต่องแต่งโดยที่ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรเลย เจ้าหน้าที่ก็สงสัยว่าหล่อนทำไมหายเข้าไปนานนักก็หาทางเข้าไปดู จนไปเห็นว่าหล่อนฆ่าตัวตายหนีความผิดไปเสียแล้ว ก่อนหน้านี้ก่อนที่ ตำตำรวจนายนั้นจะโดนฆ่า นายบรรจงที่ร่วมอยู่ในกลุ่มธุรกิจนี้ด้วยก็ได้ถูกทำร้ายร่างกายอาการสาหัส จนไม่อาจจะฟื้นขึ้นมาบอกกล่าวอะไร ได้อีกในที่สุดก็ตาย นายบรรจงตายไปโดยไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนลงมือ ตำรวจก็เลยคิดว่าจะต้องมีคนอื่นๆร่วมมือด้วย และต่อมาก็ได้จับนายสนองซึ่งเป็นเจ้าของร้านตัดผม เจ้าหน้าที่ ได้เบาะแสว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่รู้จักมักคุ้นอยู่กับนางวันนี แล้วก็เคยทำงานเป็นคนทวงหนี้ให้กับนางวันนีด้วย ช่างตัดผมก็ยอมสารภาพบอกวิธีการสังหารว่าตัวเขาเองเป็นเพียงผู้ขับรถเท่านั้นไม่ได้ลงมือ ส่วนพวกมือสังหารนั้นเขาอ้างว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นใครกันบ้างเพราะว่าเขาไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้าคนเหล่านั้นมาก่อน เขาเห็นว่าพวกนั้นนะอุ้มเหยื่อที่ถูกมัดมือมัดขาออกมาจากบ้านของนางวันนี เอามาใส่รถกระบะ เสร็จแล้วเขาก็ขับไปตามที่พวกนั้นบอกไปยังที่เปลี่ยวเอาเหยื่อเข้าไปในป่า เขาก็ตามไปดูห่างๆก็เห็นว่าพวกนั้นคนหนึ่งตัวใหญ่ๆใช้มีดจ้วงแทงที่ท้อง เหยื่อก็ร้องด้วยความเจ็บปวด ระหว่างนั้นนางวันนีก็ตามมาคว้ามีดจากมือคนตัวใหญ่เอาไปกระหน่ำแทงไม่ยั้งมือเลยแล้วก็เชือดคอแล้วก็จ้วงแทงซ้ำที่ลำคอ ดูท่าทางนางวันนีจะสะอกสะใจเป็นอย่างมากเพราะหล่อนยืนดูแล้วก็ถ่มน้ำลายด้วยก่อนที่จะพากันผละจากตรงนั้น ขณะโดนพวกโหดร้ายนั้นกระทำเหยื่อส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ไม่นานก็เงียบเสียงไป สำหรับศพตำรวจที่โดนกระหน่ำแทงสี่สิบเจ็ดแผลนั้นพ่อของเขามารับศพลูกชายกลับบ้านเกิด พอพ่อ เห็นสภาพศพเข้าก็ถึงกับนิ่งอึ้งจ้องมองอยู่ตั้งอึดใจใหญ่ๆ ในที่สุดก็ออกปากว่ามันเป็นเวรเป็นกรรม ตำรวจนายนี้ตอนที่เขายังเป็นเด็กอยู่นั้นเขาก็อยู่บ้านนอกคอกนา บ้านเขาฐานะไม่ดีเลยแต่ว่าพ่อของเขาอยากให้เขาเป็นตำรวจ เขาก็พยายามต่างๆนานาเพื่อให้ตัวเองได้สมใจพ่อ ในที่สุดเขาก็ได้เป็นตำรวจ แต่ก่อนหน้านั้นเขาได้สร้างเวรกรรมเอาไว้ซึ่งพ่อของเขาก็รู้ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ คนเป็นพ่อรู้ดีคนในครอบครัวก็รู้ดีอีกทั้งคนในหมู่บ้านที่บ้านอยู่ใกล้ๆกับครอบครัวนี้ต่างก็รู้ดีอีกเช่นเดียวกัน รู้ดีว่าก่อนที่ลูกชายบ้านนี้จะได้เป็นตำรวจนั้นเขาช่วยพ่อแม่ทำมาหากินยังไง อย่างไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยเลยเพื่อจะให้ได้เงินมาสำหรับครอบครัวและตัวเขาจะได้เรียนหนังสือ เพื่อที่จะไปยังจุดหมายที่พ่อของเขาตั้งปรารถนาความหวังเอาไว้ บ้านที่ต่างจังหวัดของเขาแถวบ้านเขาทำนาทำไร่กันที่จังหวัดสระบุรีนะเขาทำงานรับจ้างทุกอย่างที่มีคนจ้างให้เขาทำ แล้วก็ให้เงินค่าตอบแทนเขา มีอยู่สองสามปีที่เขาไปรับจ้างเชือดเป็ดเชือดไก่ที่ตลาด มีคนในหมู่บ้านชักนำไป เขาไปทำที่ตลาดในตัวอำเภอในช่วงเทศกาลตรุษจีนศาสตร์จีนที่คนต้องการใช้เป็ดใช้ไก่ไปไหว้เจ้ากัน มันน่าสยดสยองที่ลูกชายไปทำงานอย่างนั้นงานที่มือเปื้อนเลือดแม้จะเป็นเลือดสัตว์ก็ตาม แต่เขาก็ต้องการจะช่วยหาเงินผู้เป็นพ่อก็ได้แต่ทำใจ แต่เมื่อแกมาเห็นลูกชายโดนกระหน่ำแทงเสียพรุนไปทั้งตัวอย่างนี้ แกก็ถึงน้ำตาไหลออกมาด้วยคิดว่านี่เป็นเวรกรรมที่ลูกชายได้ทำเอาไว้ กรรมนั้นก็ได้ตามมาสนองเขาแล้วอย่างหลีกหนีไม่พ้นจริงๆ แกรับศพลูกชายไปเผาที่จังหวัดบ้านเกิดเพื่อที่จะให้เขาได้อยู่ใกล้ๆกับครอบครัว ที่วัดนี้แกก็ ไปทำบุญกับเมียทำทานกันอยู่ตลอด สำหรับนางวันนีนั้นคนที่รู้จักคุ้นเคยกับหล่อนอย่างใกล้ชิดต่างก็รู้กันดีว่าหล่อนเป็นคนยังไง เจ้าหล่อนเป็นคนใจคอโหดร้ายและเจ้าอารมณ์อย่างมากโกรธเกลียดใครก็ฝังใจและจะต้องแก้แค้นให้จงได้นิสัยไม่ดีนี่ก็ติดตัวหล่อนมาตลอด เพื่อนๆของหล่อนเชื่อกันว่าการตายของผัวคนนั้นที่ร่ำรวยนั่น ก็จะเป็นฝีมือของหล่อนหล่อนอาจจะไม่พอใจอะไรเขาสักอย่าง หรือไม่ก็อาจจะต้องการครอบครองทรัพย์สมบัติแต่เพียงผู้เดียวหรือว่าเขาอาจจะล่วงรู้ความลับอะไรของหล่อนเพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าหล่อนฆ่าเขาอย่างไรเท่านั้นก็อาจจะร่วมมือกับคนรับใช้ที่เป็นผู้ชายคนนั้น แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีคนเชื่อกันว่าหล่อนน่าจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนใช้ชายด้วย เพราะดูเขาจะยอมหล่อนไปซะทุกอย่างเขาคงจะหลงรักหล่อนด้วย หล่อนปลิดชีวิตตัวเองหนีความผิดไปเสียก่อนที่จะได้รับโทษทัณฑ์ ก็เท่ากับว่าหล่อนตัดสินประหารตัวเองชดใช้สิ่งที่หล่อนทำเอาไว้ไม่ว่ากับใครผู้ใดทั้งนั้นด้วยชีวิตของตัวหล่อนเอง นั่นก็ถือว่าเป็นการชดใช้กรรมของหล่อน ส่วนคนรับใช้ผู้ชายคนนั้นได้หายตัวไปหลังจากคืนที่สังหารเหยื่อที่เป็นตำรวจ ไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย คาดหมายกันว่าคนรับใช้กรรมความลับของนางวันนีเอาไว้มากมากเสียจนหล่อนอาจจะระแวง แล้วเขาก็อาจจะโดนเก็บไปเรียบร้อยแล้วก็ได้เมื่อใครทำกรรมอะไรไว้คนนั้นก็ต้องรับไปนะ มีเรื่องแปลกๆอยู่เรื่องหนึ่งครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งพ่อแม่ตั้งชื่อว่ากากี พ่อแม่ที่ไม่มีความรู้นี่ไม่รู้หรอกว่ามันจะดีหรือไม่ดี เพียงแต่เคยได้ดูลิเกแล้วก็รู้แต่ว่านางกากีเนี่ยเป็นนางเอกแล้วก็สวย คนในหมู่บ้านก็ไม่ได้คิดอะไร กากีก็ได้เรียนหนังสือแค่ป สี่ ครูที่โรงเรียนก็บอกว่าชื่ออื่นมีเป็นหมื่นเป็นแสนทำไมไม่ตั้ง มาตั้งชื่อกากีนี่ฟังดูไม่ดีเลย แต่ก็มีครูบางคนบอกว่าอาจจะไม่ได้หมายความถึงนางโมราหรือว่ากากี อาจจะหมายถึงสีกากี ที่พวกเราพวกข้าราชการสวมใส่อยู่ก็ได้อันเนี้ยเป็นสิริมงคลนะ จนกากีได้เวลาทำบัตรประชาชน ทางอำเภอก็ว่าเปลี่ยนชื่อไหมมันฟังดูไม่ดี พ่อที่พากากีไปก็บอกว่ามันชื่อนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็แข็งแรงดีไม่เจ็บไข้ได้ป่วย จะเปลี่ยนทำไม นางโมรากากีเนี่ยเขาก็เป็นคนสวยคนงาม เจ้าหน้าที่ก็บอกว่านางกากีมฆ่าผัวนะลุง พ่อก็บอกว่านั่นมันการแสดงเรื่องจริงนะลูกผมเป็นคนดี มันคงไม่ให้โจรมาฆ่าผัวหรอกเอาชื่อนี้แหละไม่ปลงไม่เปลี่ยนหรอกตกลงก็เลยไม่เปลี่ยน คนก็มองหน้าสองพ่อลูก ต่อมาก็มีหนุ่มคนหนึ่งมาหลงรักกากีเขาชื่อนายมนพ ฐานะทางบ้านก็ดีแต่ว่ามีพี่น้องห้าคน ส่วนกากีนี่เป็นลูกคนเดียวอยู่ที่บ้านทำนา ทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันปีกว่า มานพที่มีอายุมากกว่านี่บวชเรียนแล้ว ก็บอกให้พ่อแม่มาสู่ขอ ว่าพ่อแม่ช่วยไปขอผู้หญิงให้หน่อยนะเขาเป็นคนดีขยันทำงาน ถึงจะไม่ร่ำรวยแต่ก็ไม่มีหนี้มีสินอะไร ค่าสินสอดทองมั่นเขาแล้วแต่ทางเราอะแม่ แม่ก็บอกว่าที่เอ็งไปหาแทบทุกเย็นนะเหรอบ้านไกลไหมล่ะ เดี๋ยวก่อนจะให้พ่อแม่ไปขอนี่พามาให้แม่ดูตัวก่อนได้ไหม อยากจะเห็นหน้าสักครั้งขอดูกิริยามารยาทเขาสักหน่อย มานพก็ขออนุญาตพ่อแม่ของกากีเสร็จแล้วก็พากากีมาบ้านของตัว บอกว่าพ่อแม่ของตัวอยากจะเห็นพ่อแม่กากีก็อนุญาต เมื่อมาถึงพ่อแม่พี่ชายน้องสาวของมานพเห็นกากีก็ชอบเพราะดูคมขำน่ารัก แม่ก็ถามว่าชื่ออะไรล่ะลูกกากีก็บอกว่าชื่อกากีจ้าทุกคนอึ้งไปเดี๋ยวหนึ่ง แม่ก็บอกว่าใครตั้งชื่อให้ล่ะ กากีก็บอกว่าพ่อกับแม่จ้า พอตกบ่ายมานพก็พากากีกลับบ้านและเมื่อส่งเสร็จนั่งกินน้ำกินท่าหายร้อนหายเหนื่อยมานพก็กลับบ้าน พอถึงบ้านทุกคนในบ้านก็รออยู่ แล้วก็บอกมานพว่าแฟนเองชื่อไม่เป็นมงคลเลยอย่าเอามาทำลูกทำเมียเลย มานพก็บอกว่ามันเป็นแค่ชื่อนะทำไมต้องคิดมากขนาดนั้น ฉันเห็นว่าเขาน่ะเป็นคนดีมาตลอดไอ้เรื่องโมรากากีมันเป็นไอ้ลิเกที่เขาเอามาเล่นก็แค่นั้นแหละ กากีก็เป็นแค่นางร้ายหรือว่านางเอกในเรื่องนะแม่ คนเราจะชั่วดีก็อยู่ที่การกระทำพี่ชายก็บอกว่าถ้าวันข้างหน้าเกิดไปคบชู้สู่ชายสมชื่อแล้วจะทำยังไงวะเนี่ย มานพก็บอกว่าพูดไปนั่นนะคงจะไม่เป็นแบบนั้นหรอก ถ้าเป็นฉันฉันก็จะเลิกกับเขาเอง พี่ชายก็บอกว่าแล้วถ้ามันให้ชู้มาฆ่าเองล่ะ มานพก็รู้สึกไม่พอใจ น้องสาวก็บอกว่าคนที่มาร่วมงานได้ยินชื่อเจ้าสาวคงจะสะดุ้งกันโหยงโหยงละคราวนี้ พ่อก็เลยบอกว่าเออพอพอเถอะอย่าพูดกันไปเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวจะไปขอให้เอง ปลูกเรือนมันก็ต้องตามใจผู้อยู่นะมันรักกันมันชอบกัน วันข้างหน้ามันจะไปฆ่าไปแกล้งกันก็แล้วแต่เวรกรรมของมันเถอะ ตกลงมานพกับกากีก็ได้แต่งงานอยู่กินกัน กากีเห็นว่าบ้านของมานพอยู่ติดแม่น้ำสองฝั่งคลองก็มีผู้คนมากมายก็อยากจะพายเรือขายของ ที่บ้านมานพในมีโรงเลื่อยกากีก็ไม่ได้ช่วยทำอะไร ทำงานบ้านเสร็จก็นั่งนั่งนอนนอนมีบางครั้งที่บีบนวดให้แม่ผัวส่วนน้องของมานพก็ช่วยทำงานบ้านแล้วก็ตัดเย็บเสื้อผ้าที่กากีทำไม่เป็น กากีก็เลยขอทำขนมหวานไปขายแม่ผัวก็อนุญาตก็รู้สึกพอใจที่ลูกสะใภ้ขยัน มานพก็ไม่ว่าอะไร ปรากฏว่าขนมขายดีตกบ่ายหน่อยก็หมดทุกวันมีกำไรเข้าบ้านทุกวัน ทุกคนก็พอใจลืมเรื่องที่ไม่เป็นมงคลเสียหมดสิ้น ต่อมากากีได้รู้จักกับนายจงพ่อม่ายเมียตายแต่ไม่มีลูกติดฐานะร่ำรวยออกเงินกู้ อายุก็ใกล้เลขสี่เข้าไปแล้วแต่นายจงเนี่ยดูสง่าภูมิฐานหน้าตาดี ซื้อขนมของกากีทุกวันจนนายจงเริ่มจีบกากีด้วยถ้อยคำที่มีชั้นเชิงสมกับเป็นเสือผู้หญิง กากีก็เริ่มรู้สึกคิดถึงนายจงอยู่บ่อยครั้ง ต่อมากากีก็รู้สึกชอบนายจงแล้วคิดว่าอยู่กับนายจงก็คงไม่ลำบากอะบ้านช่องใหญ่โต อีกอย่างก็เป็นบ้านส่วนตัวไม่มีพ่อผัวแม่ผัวหรือว่าพี่น้องมาอยู่ด้วย วันหนึ่งนายจงก็บอกว่าเหมาขนมที่เหลือทั้งหมดอะเททิ้งไปเลยแล้วขึ้นมาคุยกันบนบ้านจะดีกว่า น้ำหยดลงหินทุกวันทุกวันหินมันยังกร่อนมีระจิตใจของกากีจะไม่อ่อนไหว หล่อนก็อิดออดอยู่พักหนึ่ง จนนายจงหยิบหม้อประกริมยกลงมาเทน้ำนั่นแหละกากีก็เลยเอาขนมอื่นเททิ้งบ้าง นายจงรีบผูกเรือไว้ที่ท่าน้ำแล้วก็บอกกากีให้รีบขึ้นมาเดี๋ยวจะมีคนเห็น แต่มันก็มีคนเห็นจริงๆคือเขารอจะซื้อขนมอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเยื้องกับบ้านนายจง ทั้งสองขึ้นมาข้างบนบ้านนายจงก็จูงกากีมาที่ห้องนอนที่หรูหราประดับประดาด้วยโต๊ะเตียงและของมีราคา พอปิดห้องก็มีแต่ความสลัวซ้ำยังหอมกลิ่นน้ำหอมฝรั่ง ทั้งสองก็ระเริงรักกันโดยที่กากีก็เต็มใจ นายจงก็บอกว่าหนีมาอยู่กับพี่เถอะนะ อยู่บนบ้านเนี่ยไม่มีใครทำอะไรได้หรอกเลิกกับผัวเก่าซะพี่น่ะรวยกว่าตั้งเยอะ กากีก็บอกว่าขอเวลาหน่อยตอนนี้เรามาพบกันแบบนี้ก่อนเถอะ ทั้งคู่ก็พรอดรักกันจนเย็น กากีกลับมาช้าแม่ผัวก็ชะเง้อคอย กากีก็บอกว่าวันนี้ขายไม่ค่อยดีก็ต้องพายไปไกลกว่าเดิม แม่ผัวก็บอกท่านเหนื่อยก็พักบ้างก็ได้จะงกไปถึงไหน กากีก็บอกว่าพักไม่ได้หรอกจ้าแม่ มีบางบ้านเขารอกินอยู่ กากีแอบลักลอบเป็นชู้กับนายจงได้ระยะหนึ่ง ก็มีนางน้อยบ้านตรงข้ามที่ว่าคอยแอบมองก็เห็นกากีเทขนมทิ้งทุกวัน แล้วก็หายขึ้นไปบนบ้านนายจงทุกวัน ในระยะนี้ขากลับออกมานายจงก็ยังจูบก่อนที่กากีจะลงเรือทุกครั้ง นางน้อยก็เอาเรื่องนี้ไปพูดให้เพื่อนบ้านฟังก็ลือกันจนทั่ว จนกระทั่งไปเข้าหูพี่ชายมานพจนพี่ชายแอบตามมาดูไม่ได้ไปทำงานที่โรงเลื่อยก็รู้ความจริง คืนนั้นพี่ชายก็เรียกมานพไปคุยในห้อง มานพน่ะแทบจะไม่เชื่อหูตัวเอง พี่ชายก็บอกให้มานพบอกเลิกกับมัน ให้แอบตามไปดูให้รู้แน่ชัดเสร็จแล้วก็เก็บเสื้อผ้ามันโยนออกนอกบ้านซะ เมียแกนะกากีมาเกิดชัดๆแต่ว่าคืนนี้แกต้องสงบสติอารมณ์ไว้ก่อนอย่าให้มันรู้ตัว มานพก็อดกลั้นไว้ทั้งคืนนอนไม่หลับ จน ตีสามครึ่งก็แอบดูกากีทำขนม ก็สังเกตว่ากากีนั้นทำขนมใส่หม้อสองสามหม้อบางหม้อก็ไม่ได้ใส่น้ำตาล ตีสี่ก็ขนลงเรือแล้วก็มาอาบน้ำอาบท่า น้องสาวก็ลุกทำกับข้าวเอง กากีแต่งตัวทาแป้งซะหอมกรุ่นมานพก็ว่าวันนี้จะไปแต่เช้ามืดเลยเหรอ กากีก็บอกใช่จะมีคนสั่งขนมไว้เลี้ยงพระเช้า มานพก็ว่าพระวัดนี้คงไม่ชอบกินหวานมั้งคงจะชอบกินขนมที่ไม่ต้องใส่น้ำตาล กากีก็อึ้งเล็กน้อยแหมพี่นี่เดาเก่งจังเจ้าภาพเขาสั่งว่าพระนะท่านเป็นเบาหวานอยู่สองสามรูป บางอย่างก็เอาแค่เค็มๆมันๆก็พอมานพก็บอกงั้นเหรอ นึกว่าแม่ค้าหวานพอแล้วก็เลยไม่ต้องใช้น้ำตาล เออขอให้ขายดีเหมือนเทน้ำเทท่านะ กากีก็เข้ามาจะกอดหอมอย่างเช่นทุกวันแต่มานพบอกว่าอืมอย่าเลยพี่ไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวจะติดไข้ กากีก็บอกว่างั้นพี่ก็ไม่ต้องไปทำงานหรอกนอนพักเยอะๆนะกินข้าวกินยาด้วยล่ะ เดี๋ยวเที่ยงเที่ยงจะรีบกลับมาดูมานพก็พยักหน้า เมื่อกากีออกไปได้พักใหญ่มานพก็ขับเรือตามไปยังท่าน้ำบ้านนายจงที่พี่ชายบอก ก็เห็นเรือพายที่กากีพายขายขนมจอดอยู่ นี่แค่โมงเช้าเองยังรีบมาหากัน โดยไม่ได้แวะบ้านไหนเลย เปิดดูขนมก็มีแต่หม้อเปล่าๆกากีคงจะเททิ้งไปแล้วเอาขนมมาบังหน้าเพื่อมาพรอดรักกับชู้ มานพก็นั่งอัดบุหรี่อยู่ในเรือนั่งรออย่างใจเย็น จนเกือบสิบเอ็ดโมงก็เห็นกากีเดินลงมาท่าน้ำนายจงโอบไหล่ลงมาส่ง เมื่อทั้งสองเดินคุยกระหนุงกระหนิงเตรียมจะลงเรือนายจงก็จุมพิตที่หน้าผากกากีโดยที่ไม่ทันสังเกตว่ามานพนี่จอดเรืออยู่ริมตลิ่ง มานพนี่สาดกระสุนใส่คนทั้งสองอย่างบ้าคลั่งจนทั้งคู่วิญญาณออกจากร่าง เสร็จแล้วมานพก็ขับเรือกลับมาบ้านให้น้องสาวขี่จักรยานไปบอกพี่ๆและพ่อที่โรงเลื่อยว่าตัวฆ่าคนตายต้องการจะมอบตัว แม่นี่ถึงกับเข่าอ่อนเอ็งไปฆ่าใครมา มานพก็ก้มหน้าเงียบไม่ตอบ เมื่อพ่อและพี่ๆมาครบมานพก็เล่าให้ทุกคนฟัง พี่ชายที่บอกมานพว่ากากีมีชู้ก็บอกว่าไปฆ่ามันทำไมพี่ให้เลิกกับมันเฉยๆ มานพก็บอกว่าคนอย่างมันนะไม่สมควรจะเสวยสุขอยู่บนโลกใบนี้หรอก กากีฆ่าผัวน่ะมันมีแต่ในละคร แต่เรื่องจริงมันต้องเป็นคนถูกฆ่าพร้อมกับชู้ พี่พาฉันไปมอบตัวทีเถอะ ทุกคนก็ได้แต่เสียใจครับ คนที่เคยพูดว่าชื่อนั้นสำคัญชะไหนเนี่ยลองตั้งชื่อลูกหลานว่ากากีดูบ้างก็ได้ครับอ่าอยู่ว่างๆก็หาทำเรื่องแปลกๆกันหน่อยก็ได้ครับ